พี่เอาปิดเสียงดูนพี่ปิดยังไงอ่ะพี่แบบตัดคูมลดเสียงไว้พี่แบบพี่จะกดแบบที่มันเป็นสัญลักษณ์คีลบอ่ะพี่เป็นลบลงโลเทคนิดนึงถ้าพี่โลเทคอ่ะผมก็โลโลโลตีแ้แล้วฮะโลซีซันโลซีซันก็ได้โลตีโลตี อะไรเน really so ี่ยโรตีโรเทกเสียงสะท้อนกันมากเราไม่ได้อยู่ด้วยกันพี่โฟขอกินนู้นกันนะกินอะไรเฟิร์นฟอย่ายอืมกนขอบคุณมาก กอนก็เห็นมือคนอยู่ตรงนั้นมือพี่อยู่พี่ได้ข่าวว่าโฟกชอบกินแบบปอบเปี๊ยะนี่ใช่ปะจับกินมากพี่ถ้ากินเหรออุ้ยผมคนมากได้ข่าวว่าชอบไม่ชอบพี่พี่รู้จักดืดอดื้อโน้ต ดด,ด,ดทำไมเดี๋ยวไมไปเลวันขึ้นยัไงหรือว่าเหลือไม่อุ้ยทำไมอยากได้ซิลเตอร์เนี่ยพี่ต้องไปเตรียมมาพี่เตรียมมาโอ้โหเออเลยี่นพี่แก่งมันเหมือนอยู่ที่เดียวกันเลยวะเนี่ยเอาโเทเอาเอแต่ต้องพี่บอกใคร พี่มองใครของเพื่อนอยู่กับเพื่อนเพื่อนน้ามองใครมองใครนะทำไมทำไมน่าให้นะไม่รู้เหมือนกันอ้านนอตอนนี้มันใกล้คือมันใกล้นานแล้วนะอืมก็นไดแบบใก้มาสวัสดีครับคือสทุกคนสวัสดีที่ส่งอีเมมอ

อะไรที่เป็นเป็นอะไรทำไมบ้าโหนคนหัวเหรอบ้านผมนี์รวมรวมญาติผมรวมญาติคนทั้งนั้นสังสรรค์กันนี่นหละเย็นแล้วไงนะอ๋อคือผมหน้าไกลว่าเป็นแบบไกลๆ่บบนี้ผม บ้านที่ไหะใส่อะเฮ้ยจบเลยโค้อะไรนะพี่น่ต่างต่างบ้านตกคลายที่อะคนใกล้พี่แบบแปดคนดูรดครับอะไรนะครับบอกแอร์ไม่ดีครับ ไไม่่ด้อยูถามเราจะตอบคำถามมาโฟกถามโฟกมรือถามใครคิดคือยร์ถามถามคิดถึงจังทานเท้าเย็นหรือยังคาโฟกโฟกอะโฟกอยู่วะ คิดถึงจางทานครับเล่นเล่นเรื่องอาอฮาระเขาทุกคนนะครับการแทรกโปโ๊ะโป๊ะใช่ไหมตน้นต้นไม้ข้างนอกเหมือนอยู่ด้วยกันฮะไม่เงียนพี่เบนเพ่อครับโอ๊ปลูกต้นไม้ชนิดเดียวปลูกไม่ปลูกตรง เอะหรอนี่แจมนี่อันนี้คือเขาบอกว่าเขาชื่นชอบโปรมากตรงนี้ขอบคุณมากครับผมไม่ทำให้โกกมา่าซ้อ เขาอยากทำตัวแบบโฟล์เขาอยากเป็นมีโฟล์ปในอดเขาเรียกแบบไปกิจกรรมหน้ามาให้เหมือนโฟล์อย่างแบบนั้นเหมือนปะเหมือนเหมือนเหมือนไปนะโฟล์อ๋อไปายครับโฟั์ก็โฟล์แต่แล้วพี่วันอ้าววันนี้พี่วันนี้เขามาทำเมืไหร่เมื่อกี้เพิ่งมาเลยพี่ผมว่าเนี่ยหน้าตาเมันคล้ายๆคล้ายๆบ้านพี่ญาติเยอะครับพอดีญาติเยอะบ้านเป็นญาติเยอะครับผม นี่ครับปงตะแกรงครับเป็นอเล็กครับก็มาทักทายครับคิดถึงครับไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์งานนะครับก็ใครคิดถึงครับเมนเข้ามาครับเม้นเข้ามาอะไรนะใครคิดถึงก็เมนเข้ามาครับผู้เหนือดูคำถามเอยากให้ดูนะดังนั้นคำถามนี้ไว้ พี่โปู๊เคยดูสตอรี่หนูแล้วเมื่อไหร่พี่เมนจะมาดูสตอรี่หนูคะเมื่อไหร่ดิเมื่อไหร่ที่น้องแกรพี่มาพี่ก็จะดูความจริงเราก็ดูทุกคนนะความจริงเราก็กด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 ดูแต่ว่ามันมันรันมามีไม่กี่คนเนี่ยที่เราสามารถดูได้ครับ อ่ะในในไหนแล้วก็มาไลฟ์รับท่เบนเราแบบมาสุ่มคนที่แบบใครอยากไลฟ์บ้างครับใครอยากไลฟ์กับใครอยากไลฟ์กับพวกเราสองคนบ้างกดกดเลขหนึ่งมากดหนึ่งมาหนึ่งกับหนึ่งเราเราต้องแบบอ๋อเราจะต้องสุ่มต้องทำยังไงอ่ะต้องกดไปตรงนี้นะกึ๊บ อ๋อสมัครเลื่อนได้เลยอ่ะสมเอาอันนี้คือคนที่ดูเราอยู่คนนี้ไหมอะไรนะพี่คนนี้ไหมหรือว่าใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่หรอไม่รู้ดูไม่เป็นแหละโกลไลฟ์วิดอะไรอ่ะอขอรีเควสคนดีเคยก็คือคนนี้หรออ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงสุ่มไหมสุ่มไหมฟกพี่เลื่อนแล้วฟกกดอยู่ไหนโอเคโอเคไม่ไม่เลื่อนหยุด คกี่คนดีกี่คนสองสามคนนะสองคนนะครับสองคนผู้ชมที่สองคนนะครับที่เราจะทําการติดต่อไปนะครับเราต้องเปิดเสียงไหมแบบเออเราไม่ได้ยินเลยเออคอนเน็กต์คอนเน็กต์แต่ว่ากําลังเชื่อมต่อยู่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับฮม่อยู่ที่เดียวกันไมเนี่ยทำไมไม้ข้างหลังคล้ <c oughs> ายๆกันเลยสวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับพี่ค่ะพี่น,น้องจิงมครับน้องครับเป็นพี่เน็ตพี่หรือว่าเป็นพี่เน็ตน้องให้เลยเนี่ยน้องพูดกับพี่ได้พ <c oughs> ี่ไม่ว่าอะไร เด็ดเด็ดเด็ดกระตุกมุ้ยมุยน้องขิงใช่ไหมครับน้องขิงโอ้ยสวัสดีครับน้องเดี๋ยวพี่ซื้อสเต็ปที่น้องน้องยังไม่ได้พูดเลย เอาเป็นว่าน้องมีอะไรจะพูดกับพี่เบนต์นะครับผมรับห้างรับสี่รับสามรับสองรับหนึ่งโอเคเยอะครับพี่ไปนะครับขอบคุณมากนะครับที่มาจอยกันจุบุจุบอ่าอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนอย่าโฟกเลื่อนพี่กดโอเคไหมคุณโชคดีคนนี้นะครับ ได้ครับอำมันไม่หมดได้นี่เออไปเนี่ยอ่ะแ่าคนดีวมาแล้วครับและผู้ช่วงดีคนนั้นคือคุณแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เบนน่ะเลยนะครับคุณโฟบด้วยกันครับ อะไรอ่ะอยากอยากอะไรครับยากอยากมีอะไรฟิลเตอร์อยากมีอะไรอ่ะถามอยากถามพี่เวนว่าพี่เวนคิดถึงพี่พอมไหมคะแากถามพี่เหรอใช่ไอพี่ตอบว่าไงดีอยู่กับพี่โฟงนะ คิดถึงพี่โฟเลยแต่วันนี้พี่มาหาพี่โฟเพราะพี่คิดถึงพี่โฟเลยเกิดมาเกิดเนาะมีอะไรพี่ให้ห้าวีในการพูดกับพี่นับห้าอยากดูว่าไม่รู้จะพูดอะไรว่าแบบว่าก็ พี่เบนสู้ๆนะคะเป็นแบตเตรอเรี่คอเลอร์ครับพี่โฟกนะคะอะไรครับอู้อู้อะไรนี่พี่กดอะไรอะ่ะพี่พี่กดอะไรของผมเนี่ย อะไรเขากชาติที่นาสร้างวัดเหรอปลี้แป๊ะแป๊ะก็วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับครับหอมปากหอมคอนะครับวันนี้เราถ้าไม่หอมปากหอมคอเป็นหอมตาหอมจมูกนี้ได้เหมือนพี่หอมแก้มนะอู้หูยอู้ยโอเคโอเคที่ทำเนียร์เพราว่าเราอาจจะแบบเมากล้วยนะครับเมาแบบเป็นฟราย ตื่นเช้าตื่นเช้ามาตื่นเช้าไปหน่อยโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับเราจะมีโอกาสมาไลฟ์วยกันอีกนะครับผมครับบอกว่าจะมีโอกาสมาไลฟ์กับพี่เบนซ์เหมือนกันได้ก็ขอฝากติดตามเบนซ์ด้วยแล้วก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับติดตามแล้วโปรแกรมออฟเชี่ยลด้วยนะครับช่องยูทูบนะครับจะมีคอนเทนต์ใหม่มาให้ทุกคนได้ดูกัน คอมเ็นอะไรของเนี้เขาไม่ไม่รู้เลยอ่ะพี่ก็ดูไปไม่รู้พี่ไม่รู้ครับพูดไปก่อนนะครับขายช่องไม่น้อะครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับอุ้ยอุ้ยอทุกคนผมตบหน้าตัวเองมุ่งยุ่ยยุ่ยทุกคนใครแปไว้เอาให้ดูด้วยอยากเห็นว่าตัวเองตบยู่ทุกคนอันนี้คือ ฉาบจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงยุงนี่เห็นยอดยุงจริงๆไม่ใช่ไม่ได้สตันใช่ป่ะยุงไม่สตันหรอยุงตายเพราะขอโทษแต่ว่าถ้าสัตว์ประจิตไม่เป็นไรครับยุงมันทำร้ายแล้วก่อนสัตว์ประจิตาเอาเวลาผมกุ้งครับก็เราจะไปทำการชาวนากิจให้กับยุงก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับบ๊ายบายครับไปมา